สวัสดีครับผมแมนคมสันนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตในเมนูแกงเขียวหวาน ไม่ยากเริ่มต้นนะครับ ก็เราจะมาทำที่พริกแกงเขียวหวานก่อน โดยหลักๆแล้วพริกแกงเขียวหวานเป็นแกงเดียวที่ต้องใช้พริกสดครับ วันนี้ก็เลยมีพริกขี้หนูเขียวสด แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวสดอันนี้ไว้แต่งไม่เกี่ยวนะครับ ก็เตรียมหมดแล้วขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกไทยก่อน อันนี้เม็ดพริกไทยนะ ให้แค่แตกนะครับ ก็ไม่ลำบากอะไร ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่พริกสดนะครับ เขียวนี่ มีทั้งพริกขี้หนูและพริกชี้ฟ้านะเยอะมาก ตามบทนี้เลยนะครับ ตามบทนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือด้วย ใช้เวลานะครับ ก็ตำให้ละเอียด แล้วเราค่อยใส่อย่างอื่นต่อไปโอเคนะครับ หลังจากเราตำตัวพริกเขียวจนแบบละเอียดแล้วนะ เราก็จะมาลงสิ่งอื่นต่อก็คือมีรากผักชีนะ แล้วก็ตามด้วยผิวมะกรูด ตะไคร้ อยู่นี้ด้วยกันเลย แล้วก็ข่า ซึ่งเราซอยให้พยายามให้เล็กหน่อย เราจะได้ง่ายในการตำเนาะ แล้วทำทุกอย่างให้ละเอียดขึ้น ตำละเอียด ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ ค่อยๆตำไปเรื่อยๆนะ หอมเชียวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นเริ่มใส่อีก2อย่างนะ ก็จะเป็นหอมแดง ซอย แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็ตำเยอะหน่อย ค่อยๆทำนะ ตำต่อครับ เยอะมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นเริ่มใส่อีก2อย่างนะ ก็จะเป็น หอมแดงซอย แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ แล้วก็ตำเยอะหน่อยค่อยๆทำนะ ตำต่อครับ ตอนนี้เราก็เรียกว่าตำทุกอย่างอย่างละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ส่วน ผสมอีกสัก3อย่างที่เหลือนะ ก็คือเป็นลูกผักชีป่น กับยี่หร่าป่นนะครับ ในนี้ เพื่อได้กลิ่นเครื่องเทศ ก็เอาให้เข้ากันนิดนึง อันนี้ไม่ยากละ เพราะว่าป่นมาแล้ว แค่กลิ่นเข้ากันนะครับ แล้วตามด้วยกะปิ ใส่ได้เลย เราก็แค่ตามให้เข้ากัน ทั้งหมด โอเค เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ตักใส่ถ้วยเอาไว้ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับ ว้าว เขียวจริงๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดพริกแกงเพื่อจะ เตรียมสำหรับ ทำตัว แกงเขียวหวานละนะครับ ทำต่อนะ เปิดไฟ แล้วก็ นี่คือหัวกะทินะครับ มาดูใกล้ๆกันได้ เปิดไฟเบานะครับ โอ้ ไม่ต้องแรงมาก แล้วก็เคี่ยวจนแตกมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจาก เราเคี่ยวตัวกะทิจนแตกมันนิดหน่อยแล้ว เราก็ลง แกงเขียวหวานครับ โอ้โหพริกแกง เยอะมาก เราจะเคี่ยวอย่างนี้นะ จนสีเริ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นเหมือนผัด ไปเรื่อยๆนะ ให้ ตัวทั้งกะปิทั้งตัวพริกแกงได้โดนไฟนะ สักครู่นะครับ ค่อยๆผัด จะเริ่มหอมขึ้น หอมนะครับเดี๋ยวเราจะลงเอาไก่ไปผัดนะ ต้องบอกก่อนวันนี้ <laughs> ไก่สะโพกชิ้นใหญ่มากแต่ก็อยาก ลงไปก่อน ชิ้นใหญ่มาก ให้แบบ ไก่สุกนิดนึง โดนไฟนิดนึงอะไรเงี้ย เราค่อยเติมกะทิรวดเดียวนะเติมหางกะทิรวดเดียวนะครับ รอก่อน พอเราขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราผัดไก่เข้าไปนะครับกับพริกแกงแล้ว เราเริ่มเติมน้ำ หางกะทิเข้าไปนะครับ เพื่อให้ เป็นการเคี่ยวน้ำแล้วตอนนี้ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะครับ นิดนึง ระหว่างที่กำลังเคี่ยวจนน้ำงวดนะครับ แล้วก็เคี่ยวจนน้ำลดนะครับแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเราได้เคี่ยวมาสักระยะหนึ่งนะเราก็จะเริ่ม ปรุง ต้องเรียกว่าใส่มะเขือเปราะก่อนอันนี้ตอนท้ายละ นะครับ นะค่อยๆใส่เอาช้อนดีกว่า เราไม่เอาน้ำเข้าไปนะ เยอะเยอะเยอะอยู่ เราจะเคี่ยวแล้วก็ทำให้มะเขือเปราะนุ่มโดยดูที่ สีขาวให้มีสีนะมันจะกลายเป็นใสๆนิดนึง นะครับ ปรุงนิดหน่อยตอนนี้ปรุงเลยแล้วกันนะ ปรุงน้ำตาลมะพร้าวนะใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวเราเผื่อเหลือไว้นิดนึง เผื่อปรุงต่อ ขอคนก่อน รอจนเข้ากันนะครับ 3 2 1 ตอนนี้นะครับเรียกว่ากำลังหอมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ใบโหระพานะครับก่อนที่เราเสิร์ฟนะครับใส่ไปเลย ตามนี้ เพื่อความหอมแล้วเราก็จะ คนอีกหน่อยนะ นี่มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆงวดเลยทุกอย่าง เคี่ยวอย่างดีละ นี้เป็นไก่สะโพกนะครับก็จะ หนานิดนึง แต่สุกแล้วครับ ขอชิมนิดนึงนะ เข้มข้น ได้เลย เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ มา เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ แกงเขียวหวานไก่นะครับก็ นี่ครับตามนี้เลยก็จะเป็นรสชาติแบบหวานนำเค็มตามแล้วก็ รสชาติที่เหลือก็ได้มีความขมของผิวมะกรูดด้วย หลายรสชาติปนกันมีมันจากกะทิ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเมนูที่กินกับข้าวหรือแผ่นโรตีก็ได้นะครับมาดูกันเมนูหน้าจะเสิร์ฟคู่กับอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับ